ดนตรีแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ต้องไปติดตามในช่วงของภูมิภาคยามเช้ากันค่ะ
ภูมิภาคยามเช้าวันนี้มาเริ่มต้นกันที่การเนรมิตอาคารเก่า ซึ่งสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2462 หรือเมื่อ 96 ปีที่แล้ว บริเวณสี่แยกถนนนางงามตัดถนนรามัน ซึ่งถือว่าเป็นย่านเมืองเก่าของจังหวัดสงขลา ให้กลับมามีชีวิตชีวาด้วยการสร้างศิลปะแนวสตรีทอาร์ตหรือศิลปะข้างถนน เป็นแห่งแรกของจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลาด้วยการวาดภาพสีน้ำจำลองบรรยากาศร้านน้ำชาชื่อฟุเจาที่เคยเปิดในอาคารดังกล่าวเพื่อบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเมืองสงขลาปรากฏว่าได้รับความสนใจจากผู้คนมาร่วมกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันเป็นจำนวนมากและกำลังกลายเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาที่กำลังได้รับความนิยมอีกด้วย ไปต่อกันที่จังหวัดตรังที่ชุมชนหนองปรือกว่า 60 ครัวเรือนในเขตเทศบาลนครตรังจังหวัดตรังชาวบ้านในชุมชนก็มีการร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นเหม็นจากโรงย่างหมูของเอกชนรายหนึ่งในพื้นที่ทุกวันโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนกลิ่นเน่าเหม็นจะไหลมาตามคูระบายน้ำซึ่งเชื่อมต่อเข้าไปในห้องน้ำทุกครัวเรือนจนอยู่ไม่ได้ต้องหนีออกมานอกบ้านกลางคืนแทบนอนไม่หลับร้านค้าร้านอาหารก็ไม่มีลูกค้ามากินเพราะทนกลิ่นเหม็นไม่ไหวบ้านเช่าก็ต้องลดราคาค่าเช่าลงเนื่องจากไม่มีใครอยากมาเช่าอยู่เดือดร้อนกันทั่วหน้าแม้ว่าก่อนหน้านี้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนไปหลายแห่งแต่ก็ไม่ได้รับการดูแลแก้ไขจึงขอวอนสื่อแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบการเจ้าของโรงย่างหมูดังกล่าวให้ช่วยแก้ไขปัญหาก่อนที่ชาวบ้านจะเดือดร้อนมากไปกว่านี้ ข้ามไปที่จังหวัดชัยภูมินายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเปิดงานประเพณีบุญเดือน 6 ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่บริเวณศาลเจ้าพ่อพญาแลริมหนองปลาเท่าในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิพร้อมทั้งนำพลังศรัทธาชาวชัยภูมิทำพิธีถวายสักการะบวงสรวงขอพรต่อดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระยาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกโดยชาวชัยภูมิได้พร้อมใจกันสร้างศาลและหล่อรูปเหมือนให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงสักการะกราบไหว้พร้อมได้จัดงานประเพณีบุญเดือน 6โดยกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการแห่ขบวนพานบายสียักษ์ที่ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาจากพลังศรัทธาของชาวชัยภูมิซึ่งทุกคืนก็จะมีมหรสพชื่อดังให้ชมฟรีนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายการจำหน่ายสินค้าชุมชนและการประกวดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของดีเมืองชัยภูมิอีกมากมาย ส่วนที่อุโบสถหลวงพ่อทองสุขวัดราชบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนิสิตชั้นปีที่ 2 ที่เรียนหลักสูตรออกแบบทัศนศิลป์วิชาศิลปะประเพณีไทยจำนวน 40 คนก็นำผลงานภาพวาดสีโปสเตอร์ลวดลายรามเกียรติ์ของตนเองมาแสดงผลงานเทียบเคียงภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังต้นฉบับจริงภายในอุโบสถหลวงพ่อทองสุขหลังจากขออนุญาตมาใช้พื้นที่ภายในอุโบสถเป็นสถานที่เรียนรู้นอกห้องเรียนเพื่อเป็นการศึกษาและฝึกวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์วรรณคดีสำคัญเรื่องหนึ่งของไทยซึ่งคณะนิสิตแต่ละคนก็ได้ใช้ฝีมือบรรจงในการวาดภาพสีโปสเตอร์ลงในกระดาษสาเน้นอารมณ์และความอ่อนช้อยงดงามและเป็นการฝึกวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังเพื่ออนุรักษ์สืบทอดให้คงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมแก่ชนรุ่นหลังอีกด้วย ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีที่อำเภอนาดีมีการจัดงานวันผู้สูงอายุโดยเชิญผู้สูงอายุในอำเภอนาดีจำนวนกว่า 300 คนเข้าร่วมพิธีรดน้ำดำหัวซึ่งมีข้าราชการทหารตำรวจประชาชนร่วมกันรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุโดยบรรยากาศภายในพิธีก็เป็นไปอย่างอบอุ่นทั้งนี้อำเภอนาดีก็ได้มีการจัดให้มีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีซึ่งนอกจากจะเป็นการส่งเสริมและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเพื่อเป็นการสร้างนิสัยแก่บุตรหลานให้มีความกตัญญูกตเวทีและให้เห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุแล้วยังเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและความเข้มแข็งของชุมชนในอำเภอที่มีให้แก่กันมาโดยตลอด ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามก็มีการเปิดงานเทศกาลลิ้นจี่ประจำปี 2558 ด้วยความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลโรงหีบกลุ่มอนุรักษ์ค่ายบางกุ้งและเกษตรกรในพื้นที่ร่วมกันจัดงานเพื่อนำผลผลิตลิ้นจี่ออกมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรงซึ่งการจัดงานก็เริ่มตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2558 โดยในแต่ละวันก็จะมีเกษตรกรนำผลผลิตลิ้นจี่ส้มโอสินค้าเกษตรสินค้าโอท็อปรวมถึงของดีในท้องถิ่นออกมาจำหน่ายประมาณ 70 ร้านค้าด้วยกันซึ่งลิ้นจี่ที่นำมาจำหน่ายราคาก็มีตั้งแต่กิโลกรัมละ 80 บาทจนถึง 120 บาทก็มีกันชิมฟรีทุกร้านทั้งนี้ใครที่สนใจจะไปเลือกซื้อในสวนก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อกันในสวนได้ด้วย ไปต่อกันที่จังหวัดตราดเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดก็มีการจัดหน่วยออกให้บริการตรวจเปอร์เซ็นต์แป้งของทุเรียนให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในจังหวัดถึงพื้นที่ตามนโยบายของจังหวัดและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อป้องกันปัญหาทุเรียนอ่อนซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำล่าสุดได้ออกหน่วยที่หมู่ที่ 3 ตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดซึ่งกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งตลาดเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนอกจากนี้ในอนาคตสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดจะจัดส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนคุณภาพของจังหวัดหันมาทำฉลากโดยใช้ QR Code เพื่อบอกรายละเอียดของสวนทุเรียนทำให้ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้อีกทางหนึ่งด้วย ภูมิภาคยามเช้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ